ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ สารสวนชวนคิดวันนี้ นำข้อคิดที่จิตใจมาเรียนฝากท่านที่เคารพซึ่งสารวันนี้จะนำเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่งเรื่องหนึ่ง เอามาฝากท่านที่เคารพ เป็นเรื่องที่เป็นขุมทรัพย์อันประเสริฐ เรียกว่าขุมทรัพย์ จากพระโอษฐ์ ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เอามาฝากท่านที่เคารพ ทำไมจึงนำขุมทรัพย์จากพระโอษฐ์ มาเรียนฝากท่านที่เคารพเนื่องจากว่าช่วงนี้ถ้าเราติดตามข่าวทาง สื่อออนไลน์ จะเห็นว่า วงการศาสนาพุทธนี่ปั่นป่วน ศีลของนักบวช ก็ ไม่บริสุทธิ์ เรียกว่า พรหมจรรย์มัวหมอง ถามว่าทำไม พรหมจรรย์ของนักบวชจึงมัวหมอง มันเกิดจากใคร คำตอบก็คือเกิดจากตัว พุทธบริษัท เป็นผู้ที่ทำเอง พุทธบริษัทที่ว่านี้ก็คือภิกษุภิกษุณี อุบาสกอุบาสิกา บุคคลทั้งสี่จำพวกนี้แหละ ไม่รู้ว่าใครต่อใครบ้างละ มีส่วนบกพร่อง ในหน้าที่ของตน ทำไมจึงบกพร่องอาจจะบกพร่องจากการไม่รู้ ไม่รู้อะไร ไม่รู้ใน ธรรมวินัยขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือบางท่านบางรูปบางคนอาจจะรู้แต่ว่า ขืนทำ รู้แก่ใจว่าอะไรถูกอะไรผิดแต่ขืนทำเนื่องจากถูกอำนาจของ ราคะ ความโลภความโกรธความหลงมันครอบงำ เลย ฝืนทำทั้งที่ตัวเองรู้อยู่แก่ใจ จึงเป็นเหตุให้วงการสงฆ์นั้นปั่นป่วน เป็นเหตุให้ผู้ปฏิบัติพรหมจรรย์นั้น ทำได้ไม่สมบูรณ์ พรหมจรรย์ที่ปฏิบัติก็กลายเป็นพรหมจรรย์ที่มัวหมอง เรียกว่าศีลนั้น ด่างพร้อย นั่นคือพรหมจรรย์มัวหมอง ทีนี้ อยากจะเรียนว่าที่เรา มีเหตุอย่างนี้เกิดขึ้น บุคคลทั้งสี่จำพวกนี้แหละ ไม่รู้ ส่วนหนึ่งไม่รู้ ไม่พูดถึงส่วนที่รู้แล้วขืนทำไม่พูดถึงแหละจะพูดถึงคนที่ไม่รู้ คนที่ไม่รู้อันดับแรกก็คือ อุบาสกอุบาสิกา บุรุษชายบุรุษหญิง ที่มานับถือพุทธศาสนาท่านเหล่านี้ไม่รู้ ไม่รู้ธรรมไม่รู้วินัยขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เสร็จแล้ว ก็ไม่รู้ว่าจะทนุบำรุงศาสนายังไง ไม่รู้ว่าจะปฏิบัติตนยังไง ถ้าจะ เข้าไปฟังธรรมฟังเทศน์จาก พระสงฆ์ ถ้าจะไปทำบุญสุนทานกับพระสงฆ์ ถ้าไม่รู้ธรรมวินัยมันก็ทำบุญกับพระสงฆ์ไม่ถูกพระ ทำบุญไม่ถูกพระ นึกว่าพระสงฆ์นั้นเป็นเนื้อนาบุญของโลก เห็นโกนศีรษะห่มเหลืองแล้วก็คิดว่าท่านเหล่านั้นเป็นเนื้อนาบุญของโลกแต่แท้ที่จริงแล้ว เป็นการเข้าใจผิด เพราะไม่รู้ว่า พระสงฆ์ที่เราเข้าไปนั้นท่านปฏิบัติตามธรรมวินัยหรือไม่ ถ้าเรารู้ว่าพระสงฆ์ที่เราจะไปทำบุญกับท่านนั้น รู้ว่าท่านเป็นคนปฏิบัติตามธรรมวินัยเราก็จะทำบุญแล้วได้บุญ แต่ถ้าเราไม่รู้ว่าท่านปฏิบัติตามธรรมวินัยหรือไม่ ขืนไปทำสุ่มสี่สุ่มห้า มันก็กลายเป็น ทำบุญไม่ถูกบุญ ทำบุญไม่ถูกบุญ เพราะถ้าพระสงฆ์เหล่านั้นท่านไม่ปฏิบัติตามธรรมวินัย นะเพราะฉะนั้นวันนี้จึงเอา ขุมทรัพย์จากพระโอษฐ์ ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจากเอกสารเล่มนี้ นี่เอกสารเล่มนี้ เป็นขุมทรัพย์จากพระโอษฐ์ ซึ่งเป็น ผลงานที่พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณหลวงปู่พุทธทาส ท่านกลั่นกรองมาจาก พระไตรปิฎกฉบับภาษาบาลี แล้วท่านก็มาแปล เป็นภาษาไทย ให้ชื่อหนังสือนี้ว่าขุมทรัพย์ จากพระโอษฐ์ มูลนิธิธรรมทานจัดพิมพ์นะครับ จะเอาสาระเลือกกลั่นเอาจากเรื่องนี้แหละเป็นบางเรื่องบางตอน เอามาฝากท่าน อย่างน้อยก็เป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้หรือเป็นการ ให้ข้อคิดจิตใจกับพี่น้องชาวพุทธผู้ที่ไม่รู้ว่า ทำยังไง จะทำบุญจึงจะถูกบุญ ทำยังไงไหว้พระจึงจะถูกพระ โบราณท่านบอกว่า ไหว้พระพุทธอย่าให้ถูกทองคำ ไหว้พระธรรมอย่าให้ถูกใบลาน ไหว้พระสงฆ์อย่าให้ถูกบุตรหลานชาวบ้านถ้าเราศึกษาเข้าใจ ในขุมทรัพย์จากพระโอษฐ์ได้แล้วเนี่ยเราก็จะไหว้พระถูกพระทำบุญก็จะได้บุญ เรียกว่าที่บอกว่าพระสงฆ์เป็นเนื้อนาบุญของโลกเราก็จะเลือกพระสงฆ์ที่ถูกต้องว่าพระสงฆ์รูปไหน เป็นเนื้อนาบุญที่แท้จริง ไปดู วันนี้จะเสนอเป็นตอนแรก แล้วก็จะนำเสนอต่อเนื่องกันไป จนกว่าจะเห็นว่าเหมาะสม อาจจะไม่ทุกวันนะครับแล้วแต่โอกาสที่เหมาะก็จะนำมาเสนอท่าน แต่ว่า จะนำเรื่องนี้ เรื่องขุมทรัพย์จากพระโอษฐ์เนี่ย มาเรียนฝากท่านเป็นตอนๆเป็นช่วงๆ ช่วงละไม่ยาวนัก <laughs> สำหรับเหมาะสำหรับคนยุคนี้ที่มีเวลาไม่มากนะครับวันนี้จะมาเสนอเป็นตอนแรก ว่าด้วยเรื่องเนื้อนาที่ไม่เกิดบุญ เนื้อนาที่ไม่เกิดบุญ ซึ่งปรากฏอยู่ใน หนังสือเล่มนี้ เริ่มละเอียดตั้งแต่หน้า31ไปจนถึงหน้า34แต่ว่า จะนำเอาใจความสำคัญมาเรียนฝากท่านในหน้าที่33ถึงหน้าที่34นะครับถ้าท่านต้องการจะดูรายละเอียดต้องเริ่มตั้งแต่หน้า31นะครับแต่นี้จะเอาเฉพาะตอนสำคัญสำคัญ ซึ่งจะปรากฏตั้งแต่หน้า33ไปถึงหน้า34มาดูว่าเนื้อนาที่ไม่เกิดบุญนี่เป็นยังไง คำว่าเนื้อนาที่ไม่เกิดบุญนี่ขอเรียนก่อนนะว่าหมายถึงว่าพระภิกษุ ผู้ที่ประกาศตนว่าเป็นพระนั้นท่านมี พฤติกรรมที่ไม่ถูกต้อง ตามธรรมวินัย ไม่ได้ปฏิบัติตามธรรมที่พระองค์ทรงสอน เมื่อไม่ได้ปฏิบัติตามธรรมที่พระองค์ทรงสอนก็ถือว่าเป็นเนื้อนาที่ไม่เกิดบุญ ในเนื้อนาบุญหน้าที่33นั้นท่านระบุว่าภิกษุที่ไม่ประกอบด้วยเหตุสี่อย่าง พระสงฆ์รูปใดหรือภิกษุรูปใดไม่ประกอบด้วยเหตุสี่อย่างต่อไปนี้ ไม่ควรบูชา คือชาวพุทธไม่ควรบูชาท่าน หนึ่งไม่ควรบูชา สองไม่ควร ต้อนรับ ไม่ต้องเอาดอกไม้ธูปเทียนไปสักการะบูชา ประการที่สองไม่ควรต้อนรับ เมื่อเห็นไปเห็นมาก็ไม่ควร ไปต้อนรับประการที่สอง ประการที่สามไม่ควรแก่การทำบุญ คือไม่ควรแก่การนำสักการะอะไรไปให้ แม้แต่ข้าวปลาอาหารเรียกว่าไม่ควรแก่การทำบุญ ประการที่สี่ ไม่ควรทำอัญชลี ไม่ควรกราบไม่ควรไหว้ บุคคลไหนล่ะ ไอ้ที่บอกว่า ผู้ที่ไม่ประกอบด้วยเหตุสี่อย่างน่ะ แล้วไม่ควรแก่การบูชาไม่ควรแก่การต้อนรับไม่ควรแก่การทำบุญและไม่ควรแก่การทำอัญชลีหรือการกราบไหว้แล้วเนี่ย เหตุสี่อย่างที่ว่านั้นคืออะไร หนึ่งไม่ทนต่อรูป ไม่ทนต่อรูปเมื่อเห็นรูป สดสวยงดงามแล้วก็เกิดความกำหนัด เกิดความใคร่เกิดความพอใจในรูปนั้น จะเป็นรูปที่มีวิญญาณหรือรูปที่ไม่มีวิญญาณก็ตาม รูปภาพที่เขียนรูปภาพต่างๆรูปปั้นทั้งหลายกระทั่งรูปของบุคคล ที่สวยๆงามๆไม่ว่าจะเป็นรูปของบุรุษหรือรูปของสตรี ถ้าภิกษุรูปไหนเห็นรูปแล้วไม่ทนต่อรูปจิตใจเนี่ย ไปยึดมั่นถือมั่นในรูปนั้น ไปยึดมั่นถือมั่นในรูปที่เห็นจิตใจไม่ปกติเรียกว่าจิตใจไม่ว่างจิตใจไม่เป็นกลางนี่คือประการที่หนึ่ง ประการที่สองภิกษุรูปใด เมื่อได้ยินเสียง แล้ว จิตใจก็ ติดในเสียงที่ได้ยิน จะเป็นเสียงที่ไพเราะ ขนาดไหนหรือไม่ไพเราะขนาดไหนแล้วแต่จิตใจมีความหลงไหลในเสียงนั้น จิตใจหลงไหลในเสียงนั้นจะเป็นเสียงพูดเสียงร้องรำทำเพลง เสียงขับกล่อมอะไรแล้วแต่ถ้าไปติด คือไม่ทนต่อเสียงอ่ะไปติดใจในเสียงนั้นไม่ทนจิตใจไม่สามารถที่จะทนอยู่ได้ อย่างที่เราเห็นยุคนี้ พอเขาเปิดเพลงปุ๊บ จะเห็นว่า บางท่าน นั่งอยู่เฉยๆแต่พอเสียงเพลงดังขึ้นโอ้โหลุกขึ้นเต้นร้องเต้นรำ ฟ้อนแอนไปเลย นี่ถือว่าไม่ทนต่อเสียง ประการที่สองนะไม่ทนต่อเสียงประการที่สาม ไม่ทนต่อกลิ่น ไม่ทนต่อกลิ่น กลิ่นมันมาเนี่ยโอ้โห บางทีกลิ่น เหม็นกลิ่น ไม่ชอบใจแต่พูดยังไงว่ากลิ่นอะไรที่ไม่ชอบใจอ่ะ ก็จิตใจก็หงุดหงิด จิตใจหงุดหงิดจิตใจ ฟุ้งซ่านจิตใจ เรียกว่าไม่พอใจ ในกลิ่น จะพอใจ หรือบางทีกลิ่นมันหอมเนี่ยบางทีกลิ่นมันหอมมันไม่ใช่ มันที่ว่ากลิ่นที่มันเหม็นอย่างเดียวนะบางทีกลิ่นมันหอม กลิ่นหอมปุ๊บก็ อยากจะเอามาดมเห็นดอกไม้งามๆกลิ่นโชยมาก็เด็ดมาดมอย่างเงี้ย หรือเห็นเครื่องสำอางได้กลิ่นเครื่องสำอางมาก็อยากจะเอามา ไปแล้วประโลมเอามาลูบไล้ตามร่างกายอย่างเงี้ย ถือว่าไม่ทนต่อกลิ่น นะไม่ทนต่อกลิ่นนะประการที่สามประการที่สี่ ไม่ทนต่อรส รสที่ว่านี่คือรสอาหาร จะเป็นอาหาร อะไรแล้วแต่นะ ไม่ทน อาหารที่ ญาติโยมอุบาสกอุบาสิการนำมาถวายศรัทธาแต่ตัวเองนั้น ไม่สามารถที่จะ มีจิตที่มั่นคงได้ บางทีก็อร่อยอร่อยอร่อยแต่บอกโยม แหมวันนี้ ตำส้มตำมะละกอตำถั่วอะไรมาอร่อยมาก พรุ่งนี้ ตำมาอีกนะโยมนะ อย่างนี้ถือว่าไม่ทนต่อรสนะไม่ทนต่อรสนะนี่คือไม่ทนต่อรส ประการที่ ห้าไม่ทนต่อ โผฏฐัพพะ คือการสัมผัสทางร่างกาย ไปนั่งลงปุ๊บ โอ้ มันไม่น่านั่งมันไม่น่านั่งมันแข็งกระด้าง จิตใจ ว้าวุ่นแล้วคือไม่ทนต่อการสัมผัส หรือมันอุ่นมันนุ่มหรือว่ามันนิ่มมันนั่งดีโอ้โห ที่นั่งที่ญาติโยมจัดให้วันนี้อ่อนนุ่มดีมากเลยนะโยมจัดอย่างนี้ทุกวันนะ อย่างนี้ก็ถือว่าไม่ทนต่อโผฏฐัพพะ ไม่ทนต่อ การสัมผัสทางผิวหนัง นี่ สุดอีกที่ ถ้านักบวชหรือภิกษุรูปใด ไม่ทนต่อรูปไม่ทนต่อเสียงไม่ทนต่อกลิ่นไม่ทนต่อรสไม่ทนต่อการสัมผัส ทางผิวหนัง ถ้าภิกษุรูปใดเป็นอย่างนี้ ไม่ทนต่อลักษณะ อารมณ์ที่มากระทบทั้งห้าอย่างนี้ พระรูปไหนแล้วแต่ถ้าไม่ทนต่อสิ่งนี้ ถือว่าท่าน ไม่ใช่เนื้อนาบุญที่ดีเยี่ยม ถือว่าท่านไม่ใช่เนื้อนาบุญที่ไม่ดีเยี่ยม ถือว่าท่าน เป็นเนื้อนาบุญที่ไม่เกิดบุญ เป็นเนื้อนาบุญที่ไม่เกิดบุญ พี่น้องชาวพุทธทั้งหลายจึงไม่ควร บูชาไม่ควรบูชาภิกษุเหล่านี้ ไม่ควรบูชาไม่ควรให้การต้อนรับไม่ควร แก่การให้ทาน สุดท้ายไม่ควรแก่การทำอัญชลี นี้คือขุมทรัพย์จากพระโอษฐ์ที่พระองค์ตรัสไว้ นี่ถ้าเราพี่น้องชาวพุทธชายหญิงเข้าใจอย่างนี้ กลั่นกรองคัดเลือก ภิกษุสงฆ์ว่าท่านผู้ใดเป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเป็นคนที่ควรแก่การสักการะบูชาเราทำบุคคลที่ควรแก่การสักการะบูชา พุทธศาสนาก็จะเจริญรุ่งเรือง พุทธศาสนาก็จะเจริญรุ่งเรือง นี้คือการทำบุญที่ถูกบุญ กราบพระที่ถูกพระ ต้องรู้ว่าท่านเป็นคนที่ทนต่อรูปเสียงกลิ่นรส และโผฏฐัพพะหรือไม่ นี่เป็นสารที่สำคัญอย่างยิ่งนำมาฝากท่านวันนี้ ท่านผู้ใดจะแสวงหาเอกสารนี้มาไว้คู่บ้านคู่เรือนก็จะเป็นประโยชน์ยิ่งนะครับ หรือภิกษุสงฆ์อุบาสกอุบาสิกาจะแสวงหา หรือจะไปคลิกอ่านอยู่ใน Google ก็มีนะครับ โลกนี้มันเรียนรู้ได้ง่าย หาสื่อการเรียนรู้ธรรมะได้มาก แม้เราจะไม่ได้ยินใครพูดให้ฟัง แต่เราสามารถที่จะแสวงหาได้ด้วยตนเอง นี่คือสารสวนชวนคิดว่าในเรื่องเนื้อนาบุญที่ไม่เกิดบุญ ฟังว่าคงเป็นข้อคิดที่จิตใจฝากพี่น้องชาวพุทธทุกท่าน หากท่านเห็นว่าสารนี้เป็นประโยชน์ โปรดบอกโปรดแชร์ไปยังญาติมิตรทุกท่าน ให้รับทราบกันทั่วกัน จะถือว่าเราทำหน้าที่เพื่อพิทักษ์รักษาพุทธศาสนาให้ยืนยงคงอยู่คู่โลกตลอดไป